สวัสดีครับทุกคนครับกลับมาเจอกันเช่นเคยครับกับในช่วงของสาระครับดี EP ที่ 61 แล้วนะครับพบกับผมครับ nuenglc อย่างที่ผมเคยบอกไปครับว่าในช่วงสาระครับดีเนี่ยจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ คดีดังๆหรือว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงๆนะครับเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงๆในประเทศเราหรือว่าในบ้านเรานั่นเองและที่สำคัญครับช่องของเราเนี่ยมันจะต้องมีผีด้วยครับซึ่งเรื่องราวในวันนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งคดีดังครับที่เกิดขึ้นในปี 2554 กับเรื่องราวของวิญญาณผีเด็กครับซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าเรื่องราวเรื่องนี้เนี่ยอาจจะทำให้คุณนั้นขนลุกจนนอนไม่หลับเลยก็ว่าได้ครับเพราะว่าในปี 2554 นี้ครับชาวบ้านที่ตำบลเชียงดาวอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยเขาพบเจอเรื่องราวสยองขวัญกันมามากมายเลยครับทั้งไหนจะเป็นวิญญาณของเด็กที่ไม่มีหัวเสียงร้องเพลงอันสยดสยองรวมไปถึงเรื่องราวแปลกๆที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านครับเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยววันนี้ผมจะเล่าให้ฟังครับก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟังกันก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และที่สำคัญเลยนะครับอย่าลืมแชร์เรื่องราวเรื่องนี้ไปเพื่อนของคุณได้รับฟังด้วยนะครับว่าเรื่องราวเรื่องนี้นั้นสยองขวัญมากแค่ไหนครับ สำหรับเรื่องราวที่เกิดขึ้นในวันนี้นะครับที่ผมจะเล่าให้ทุกคนฟังเนี่ยเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในปี 2554 ครับเคยออกข่าวโด่งดังทั้งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐทั้งหนังสือพิมพ์อื่นๆอีกมากมายรวมถึงรายการดังๆต่างๆเลยนะครับที่ได้มาตีแผ่กันครับว่ามีเหตุการณ์หนึ่งครับที่เกิดขึ้นที่อำเภอเชียงดาวเขาบอกว่ามันเป็นเรื่องราวของวิญญาณของเด็กชาวไทยใหญ่ครับที่ไม่มีหัวจนกลายเป็นผีเด็กหัวขาดเนี่ยออกเดินตามหาหัวของตัวเองจนทั่วหมู่บ้านเลยครับเรื่องราวเรื่องนี้จะต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังให้ดีๆนะครับเพราะว่าเรื่องราวเรื่องนี้นั้น ค่อนข้างที่จะสะเทือนขวัญและเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงๆนะครับสำนักข่าวไทยรัฐเนี่ยได้รายงานครับว่าเมื่อประมาณวันที่ 6 พฤษภาคมครับเจ้าหน้าที่อาสากู้ภัยอพปรเชียงดาวเนี่ยแล้วก็ชาวบ้านที่อาศัยอยู่บริเวณ3แยกม่วงคองครับตำบลเชียงดาวอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยต้องเผชิญเรื่องราวสยองขวัญครับเพราะว่าชาวบ้านละแวกนั้นเนี่ยไปพบเจอดวงวิญญาณเด็กครับซึ่งเป็นวิญญาณเด็กที่ไม่มีหัวด้วยนะครับเด็กคนนี้นะครับอายุเพียงแค่6 ขวบเท่านั้นเองครับโดยที่เด็กคนนี้นั้นเสียชีวิตอยู่บริเวณสะพานครูบาอินทาครับซึ่งเป็นสะพานที่ชาวบ้านนั้นใช้อาศัยข้ามแม่น้ำปิงครับในขณะที่เจ้าหน้าที่นั้นกำลังเอาศพเด็กขึ้นมาจากน้ำครับปรากฏว่าศีรษะของเด็กผู้หญิงคนนี้ครับดันหลุดหายไปแล้วหลังจากนั้นพอตกกลางคืนครับชาวบ้านแล้วก็ผู้ที่อยู่อาศัยละแวกบริเวณนั้นเนี่ยมักจะพบเห็นวิญญาณของเด็กผู้หญิงคนนี้ครับเป็นเด็กผู้หญิงคนดังกล่าวนี้เนี่ยเดินวนเวียนไปอยู่แถวสามแยกตู้ยามครับซึ่งในตอนนั้นเนี่ยมีชาวบ้านแล้วก็เจ้าหน้าที่อาสาอะไรต่างๆที่เขาพักอยู่แถวนั้นนะครับก็มีการพบเจอดวงวิญญาณของเด็กผู้หญิงคนนี้กันนับไม่ถ้วนเลยครับจนชาวบ้านเนี่ยครับเริ่มจะทนไม่ไหวครับต่างหวาดกลัวกับวิญญาณของเด็กผู้หญิงคนนี้ครับจนชาวบ้านเนี่ยต้องรวมตัวกันครับเพื่ออุทิศบุญกุศลไปให้พร้อมกับตุ๊กตา แต่เหมือนกับว่าวิญญาณของเด็กผู้หญิงคนนี้ที่ไม่มีหัวนี้ ยังไม่ไปไหนครับยังคงวนเวียนตามหาศีรษะอยู่ทำให้ชาวบ้านเนี่ยรู้สึกผวาแล้วก็หวาดกลัวกันเป็นอย่างมากครับซึ่งเด็กผู้หญิงคนนี้นั้นที่ออกตามหาหัวตัวเองเนี่ยเธอมีชื่อว่าเด็กหญิงทูครับหรือที่ชาวบ้านละแวกนั้นเขาจะเรียกกันว่าน้องปาทูครับอายุเพียงแค่6 ขวบเท่านั้นเองครับเป็นลูกสาวของนางกล่ำครับซึ่งเป็นชาวพม่าหรือชาวไทยใหญ่ที่หลบหนีเข้าเมืองมารับจ้างเก็บพริกในสวนของชาวบ้านครับเธอมารู้อีกทีหนึ่งครับว่าลูกสาวของเธอเนี่ยกลายเป็นศพที่หัวขาดอยู่ในแม่น้ำปิงครับเธอเนี่ยบอกเพียงแค่ว่าลูกสาวนะครับได้วิ่งออกจากบ้านไปทางสวนพริกที่เธอทำงานอยู่แต่หาตัวอย่างไรก็หาไม่เจอครับใช้เวลาตามหาลูกของเธอเนี่ยอยู่หลายวันแต่หาอย่างไรก็หาไม่เจอครับจนสุดท้ายครับทางทีมกู้ภัยเนี่ยได้ดำเนินการติดตามเรื่องราวหาเบาะแสอะไรต่างๆร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจครับได้มาพบกับศพเด็กผู้หญิงคนหนึ่งครับซึ่งเป็นศพเด็กผู้หญิงที่ไม่มีหัวครับตอนนั้นเนี่ยก็ได้ให้พ่อกับแม่เด็กครับเข้ามายืนยันว่านี่ใช่ลูกของคุณหรือไม่แต่เหมือนกับว่าตอนนั้นครับทางพ่อกับแม่เด็กเนี่ยจะไม่ได้มายืนยันครับเพราะว่ากลัวถูกจับกุมในข้อหาหลบหนีเข้าเมืองครับจากนั้นครับเรื่องราวความสยองขวัญการพบเห็นวิญญาณของน้องที่ออกตามหาหัวเนี่ยจนทำให้ชาวบ้านที่อาศัยในละแวกนั้นเนี่ยถึงกับหวาดกลัวแล้วก็รีบพากันเข้าบ้านนอนแต่หัวค่ำกันเลยครับชาวบ้านที่อยู่ละแวกนั้นเนี่ยบอกว่าพอพระอาทิตย์ตกดินเนี่ยไม่มีใครกล้าออกมาเลยครับในช่วงนั้นเพราะว่าวิญญาณของน้องคนนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะอาฆาตแค้นมากๆครับชาวบ้านหลายคนเนี่ยพบเห็นดวงวิญญาณของน้อง เดินไม่มีหัวอยู่ในหมู่บ้านบ้างอยู่ตรงแถวๆสะพานบ้างอะไรต่างๆนานาจนชาวบ้านแถวนั้นครับได้มีการนำตุ๊กตานำดอกไม้ธูปเทียนเนี่ยมาทำการไหว้ครับเพื่อส่งให้วิญญาณของน้องเนี่ยไปผุดไปเกิดเพราะว่าในตอนนั้นครับชาวบ้านอะไรต่างๆที่เขาขับรถผ่านตรงสะพานคูบาอินทาเนี่ยมักจะเจอเรื่องราวแปลกๆหรือเหตุการณ์ที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นเนี่ยมันก็เกิดขึ้นได้ครับอย่างเมื่อตอนวันที่ 20 พฤษภาคม ปีพ.ศ. 2554 ครับนายอดิศักดิ์คุ้มเมืองครับตอนนั้นเนี่ยเป็นหัวหน้าชุดอพปรเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่อยู่ได้บอกครับว่าวิญญาณของเด็กพม่าคนนี้หรือว่าเด็กชาวไทยใหญ่ที่ไม่มีศีรษะหรือเป็นเด็กที่ผีหัวขาดเนี่ยครับก็ออกหลอกหลอนชาวบ้านออกหลอกหลอนผู้คนในยามค่ำคืนนี้เป็นประจำเลยครับจนสร้างความหวาดผวากันไปหมดซึ่งทางทีมกู้ภัยตอนนั้นเนี่ยก็ไม่ได้นิ่งนอนใจครับยังคงเร่งตามหาศีรษะของน้องคนนี้อยู่ครับเพราะว่าเชื่อกันว่าถ้ามีการพบเจอศีรษะของเด็กผู้หญิงคนนี้นั้นจะทำให้ดวงวิญญาณของน้องเนี่ยไปผุดไปเกิดแล้วก็ไม่ออกมาหลอกหลอนชาวบ้านหรือว่าไม่ออกมาตามหาหัวของตัวเองนั่นเองครับส่วนมากเนี่ยก็จะมีการเห็นดวงวิญญาณของเด็กผู้หญิงคนนี้นั้นออกเดินตามหาหัวของตัวเองครับตอนนั้นเนี่ยทางหัวหน้ากู้ภัยก็บอกว่าอยากจะช่วยกันตามหาให้เต็มที่ครับแต่เหมือนกับว่าต้องรอให้แม่น้ำปิงครับลดลงก่อนจึงสามารถที่จะดำลงไปหาหัวในละแวกนั้นได้ครับซึ่งเมื่อช่วงเช้าของวันที่ 20 พฤษภาคมปี 2554 นี้ครับทางทีมกู้ภัยทางทีมเจ้าหน้าที่ตำรวจอะไรต่างๆเขาก็ได้มีการไปที่สวนพริกครับซึ่งเป็นสวนพริกที่แม่ของเด็กเนี่ยทำงานอยู่พอไปถึงที่สวนพริกครับก็ปรากฏว่าก็เห็นกระท่อมครับที่มีลักษณะทรุดโทรมอยู่หลังนึงพบว่าแม่ของเด็กที่ชื่อว่านางกล่ำเนี่ยได้หลบหนีข้ามฝั่งกลับพม่าไปแล้วครับภายในบ้านเนี่ยก็ยังพบรองเท้าแตะที่มีรูปตัวการ์ตูนของน้องผู้หญิงคนนี้อยู่ครับและห่างไปจากบ้านเนี่ยก็ไปพบเจอกับต้นไม้ต้นหนึ่งครับที่มีพวกเครื่องเซ่นบูชาก็ตาแล้วก็เบาะเด็กครับซึ่งมารู้ทีหลังครับว่า สิ่งที่เขาเจอตรงต้นไม้นั้นครับแม่ของเด็กเนี่ยได้ทำพิธีขอผีอย่าซ่อนลูกครับซึ่งมันเป็นพิธีความเชื่อของชาวไทยใหญ่ครับเพื่อให้ผีเนี่ยปล่อยเด็กกลับบ้านมาครับซึ่งเป็นความเชื่อของชาวไทยใหญ่ครับว่าถ้าเกิดว่าเด็กที่หายไปแล้วไปเกิดอุบัติเหตุหรือว่าไม่เกิดอุบัติเหตุก็ตามเนี่ยจะต้องมีการทำพิธีนี้ครับเพื่อให้ผีที่เอาเด็กไปซ่อนหรือว่าอะไรต่างๆที่มันเป็นเรื่องที่แบบพิสูจน์ไม่ได้เป็นเรื่องที่มันเหนือธรรมชาติเนี่ยจะสามารถช่วยเหลือให้เด็กนั้นกลับมาบ้านได้นั่นเองครับซึ่งในรูปคดีตอนนั้นครับเขาสันนิษฐานกันครับว่าบางทีแล้วนั้นน้องอาจจะไปเจอพวกที่หลบหนีเข้าเมืองมาเช่นเดียวกันครับพอพวกนั้นเนี่ยมาเจอน้องอาจจะทำไม่ดีไม่ร้ายกับเด็กและสุดท้ายอาจจะฆาตกรรมน้องแล้วก็ทิ้งศพน้องลงในแม่น้ำปิงครับซึ่งชาวบ้านเขาก็เชื่อกันครับว่าอาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้เพราะว่าเด็กเนี่ยไม่น่าจะกระโดดน้ำเล่นหรือว่าไปเล่นน้ำในขณะที่ตอนนั้นเนี่ยฝนตกอยู่และแม่น้ำปิงตอนนั้นก็ไหลเชี่ยวมากๆเป็นไปไม่ได้ครับที่เด็ก6ขวบเนี่ยจะลงไปเล่นน้ำเองและเกิดอุบัติเหตุแบบนี้อย่างแน่นอนซึ่งทางทีมกู้ภัยทีมอพปรตอนนั้นเนี่ยก็ยังคงเร่งตามหาศีรษะของเด็กผู้หญิงคนนี้อยู่นะครับสุดท้ายเนี่ยหากันไปหากันมาครับ ปรากฏว่าไปพบกับถุงพลาสติกถุงหนึ่งครับที่ติดอยู่ใต้สะพานคูบาอินทาครับเป็นสะพานข้ามแม่น้ำปิงที่ผมเล่าให้ฟังนี้แหละครับซึ่งตอนที่ไปพบครับถุงพลาสติกสีดำนี้เนี่ยมันติดอยู่ที่ใต้สะพานครับเขาก็เลยช่วยกันเอาพวกไม้ผงไม้ไผ่อะไรเนี่ยพากันเขี่ยเข้ามาดูครับว่ามันเป็นถุงอะไร พอเปิดถุงออกมาเท่านั้นแหละครับชาวบ้านตอนนั้นถึงกับผวาแล้วก็ตกใจกันหมดเลยครับเพราะว่าเปิดถุงออกมา มันเป็นศีรษะของมนุษย์ครับสภาพค่อนข้างที่จะเน่าเละมากครับจึงพยายามนำขึ้นมากันครับแต่ถุงดันเกิดหลุดออกจากปลายไม้ไผ่ครับแล้วศีรษะที่อยู่ในถุงนั้นก็ได้จมหายไปในแม่น้ำครับตอนนั้นทางทีมกู้ภัยที่เกี่ยวถุงขึ้นมาเนี่ยเขายืนยันเลยครับว่าไอ้ที่อยู่ในถุงสีดำนี้นั้นมันเป็นศีรษะของเด็กคนนี้อย่างแน่นอนครับแต่มันน่าแปลกอยู่อย่างหนึ่งครับทางทีมกู้ภัยที่ได้เห็นลักษณะของหัวในตอนนั้นครับซึ่งเห็นกันหลายคนมากๆเลยนะครับหลายๆคนเนี่ยก็บอกว่าสภาพที่เห็นคือศีรษะในถุงเนี่ยลืมตาอยู่บางคนก็บอกว่าเฮ้ยไม่ใช่ เมื่อกี้ที่เห็นเนี่ยศีรษะในถุงนั้นหลับตาอยู่ครับจนเป็นที่ถกเถียงกันครับว่าสรุปแล้วศีรษะของเด็กที่อยู่ในถุงที่หายไปเนี่ย หลับตาหรือลืมตากันแน่ซึ่งในตอนนั้นครับกระแสของแม่น้ำปิงเนี่ยค่อนข้างที่จะไหลเชี่ยวครับทำให้ไม่สามารถลงไปงมหรือเก็บศีรษะของน้องขึ้นมาได้จนวิญญาณของน้องเนี่ย เฮี้ยนจนชาวบ้านเนี่ยครับยอมรับเลยครับว่าเด็กคนนี้เนี่ยเป็นวิญญาณที่เฮี้ยนมากๆครับตอนนั้นทางทีมกู้ภัยอะไรต่างๆที่เขาขึ้นไปช่วยเนี่ยเขายังบอกเลยนะครับว่าบางคืนที่นั่งคุยกันอยู่ที่หน้าป้อมมักจะเห็นเด็กครับทั้งนั่งทั้งเดินเนี่ยอยู่แถวสะพานตรงนั้นบางคนเนี่ยขับรถมาครับขับมาแต่ไกลๆเนี่ยเห็นเหมือนกับว่ามีเด็กนะครับนั่งห้อยขาอยู่ตรงสะพานแต่พอเมื่อขับรถมาใกล้ๆจนไฟหน้ารถเนี่ยส่องเห็นทัศนวิสัยอย่างชัดเจนปรากฏว่าเด็กคนนั้นเนี่ยก็ได้หายไปแล้วครับจนชาวบ้านที่เขาขับรถผ่านไปผ่านมาเนี่ยต่างรู้เรื่องราวเกี่ยวกับพวกวิญญาณนี้บางคนเขาขับรถผ่านเขาก็ตะโกนไปว่าขอไปสู่สุคตินะหนูเดี๋ยวน้ำรถเดี๋ยวตามหาหัวให้อะไรก็ว่าไปครับซึ่งหนึ่งในทีมกู้ภัยคนหนึ่งครับเคยเล่าให้ฟังว่าตัวของเขาเองเนี่ยก็เคยพบเจอเรื่องราวสยองขวัญของวิญญาณเด็กผู้หญิงที่ตามหาหัวตัวเองด้วยครับตอนนั้นเนี่ยตัวของเขาเนี่ยบอกว่าในคืนนั้นครับได้นอนอยู่ที่ตู้ยามอพปล.ก็เกิดปวดฉี่ขึ้นมาในกลางดึกครับตอนนั้นเนี่ยได้ลุกออกมาจากป้อมครับปรากฏว่าพอออกมาข้างนอกเนี่ยเห็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่งครับเดินวนเวียนไปวนเวียนมาอยู่ตรงสามแยกลักษณะที่เขาเห็นเนี่ยเด็กผู้หญิงคนนั้นครับไม่ได้สวมเสื้อผ้าและที่สำคัญ ไม่มีหัวครับตนเองเนี่ยพยายามเพ่งดูให้แน่ใจครับว่าที่เห็นเนี่ยใช่วิญญาณหรือว่าเป็นคนหรือว่าเป็นเด็กจริงๆและปรากฏว่าพอมองดูดีๆครับร่างของเด็กที่เขาเห็นเนี่ย ก็หายไปต่อหน้าต่อตาเลยตอนนั้นคิดว่าเฮ้ยเราตาฝาดไปหรือเปล่าแต่พอหลังจากที่ทำธุระอะไรเสร็จแล้วครับเตรียมจะกลับเข้าไปนอนต่อสักพักหนึ่งครับก็ได้ยินเสียงเดินไปเดินมาอยู่บริเวณรอบๆป้อมยามอพปล.
ตนเองเนี่ยก็เลยลุกขึ้นมาครับแล้วก็พยายามมองผ่านไปที่บานเกล็ดที่อยู่ใกล้ๆกับที่นอนเขาครับมองไปยังสามแยกนั้นอีกครั้งหนึ่งปรากฏว่าคราวนี้ครับเห็นเต็มสองตาเลยครับมีเด็กคนหนึ่งที่ไม่มีหัวครับยังคงยืนอยู่บริเวณตรงนั้นตนเองเนี่ยรีบลุกไปปลุกเพื่อนที่อยู่ข้างๆกันครับเพื่อให้เพื่อนเนี่ยมาดูครับว่าเฮ้ยมาดูดิที่เห็นเนี่ยใช่ป่าววะตอนนั้นครับเพื่อนตื่นมาเนี่ยเพื่อนก็ไม่เห็นแล้วครับเพื่อนคนนี้ก็เล่าให้ฟังครับว่าตัวของเขาเองเนี่ยก็เจอมาเหมือนกันตอนนั้นเวลาประมาณ 2:00 กว่าๆครับวันเดียวที่เพื่อนคนนี้ลุกขึ้นไปฉี่ครับแต่เพียงแค่เวลาคนละเวลากันเขาบอกครับว่าเพื่อนคนนี้บอกว่าตอนเวลา 2:00 ครับตนเองเนี่ยได้ออกมาดูความเรียบร้อยครับบริเวณแถวๆป้อมยามแถวป้อมอปลตอนนั้นเนี่ย ปรากฏว่าก็เจอเด็กที่ไม่มีหัวครับเดินอยู่เช่นเดียวกันตอนแรกเนี่ยก็คิดว่าตาฝาดครับแต่หันกลับมาดูอีกที ก็ไม่เจอเด็กคนนี้แล้วครับพอเห็นเช่นนี้เนี่ยก็เลยรีบเดินกลับเข้ามาในป้อมแล้วก็ไม่ได้เล่าให้เพื่อนคนนี้ฟังครับกลัวว่าเพื่อนเนี่ยจะบอกว่าตนเองเนี่ยแต่งเรื่องขึ้นมาหรือว่ากุเรื่องขึ้นมาจนกระทั่งเพื่อนที่อยู่ด้วยกันเนี่ยมันเห็นเองครับแล้วมันก็มาสะกิดกับตัวเขาจึงรู้ทันทีเลยครับว่าไอ้สิ่งที่เขาเห็นทีแรกเนี่ยไม่ได้ตาฝาดอย่างแน่นอนครับเชื่อได้เลยครับว่าน่าจะเป็นวิญญาณของน้องปลาทูนี่แหละครับที่มาออกเดินตามหาหัวเหมือนที่ชาวบ้านเนี่ยเขาก็พูดกันครับว่ามักจะเห็นดวงวิญญาณของเด็กผู้หญิงคนนี้นั้นเดินออกตามหาหัวตนเองซึ่งส่วนใหญ่ครับจะได้ยินเสียงเหมือนกับว่าเป็นเสียงเนี่ยเด็กเดินไปเดินมาในช่วงเวลากลางคืนบางคนเนี่ยก็ได้ยินเสียงเป็นเสียงเด็กร้องเพลงครับซึ่งเพลงที่เขาได้ยินเนี่ยเป็นเหมือนกับเพลงทำนองพื้นบ้านของชาวไทยใหญ่ครับเสียงเนี่ยดังแว่วมาในตอนกลางคืนซึ่งถ้าใครได้ยินในตอนนั้นต่างพากันหลบเข้าบ้านกันทันทีเลยแหละครับจนในปัจจุบันในตอนนี้นะครับไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่ามีการพบเจอหัวของน้องแล้วหรือยังแล้ววิญญาณของน้องเนี่ย ยังคงเดินตามหาหัวตนเองอยู่หรือไม่ใครที่อาศัยอยู่ในละแวกนั้นเนี่ยลองคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับว่าปัจจุบันเนี่ยยังมีการพบเจอดวงวิญญาณของน้องปลาทูอยู่หรือไม่นะครับผมเห็นว่าในตอนนี้นะครับได้มีการสร้างศาลสร้างอะไรต่างๆให้น้องอยู่เพื่อจะได้ไม่ต้องมาออกหลอกหลอนชาวบ้านแล้วนะครับก็ได้มีการสร้างเป็นศาลฤาษีหรือศาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรที่ชาวบ้านเขานับถือกันนะครับกราบไหว้เพื่อสร้างขวัญและกำลังใจยังไงแล้วนั้นผมก็ต้องขออุทิศส่วนกุศลให้ดวงวิญญาณของน้องนั้นได้ไปสู่สุคตินะครับไปเกิดในภพภูมิที่ดีเกิดชาติหน้าเนี่ยอย่าได้ทรมานเหมือนในชาตินี้เลยนะครับเป็นอย่างไรกันบ้างครับกับเรื่องราวสยองขวัญในครั้งนี้เรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวที่สยดสยองไม่น้อยเลยนะครับกับเรื่องราวของ เด็กผู้หญิงที่เสียชีวิตไปแล้วตามหาหัวของตนเองนั่นเองฮะซึ่งถ้าใครผ่านไปผ่านมาละแวกนั้นแล้วพบเห็นศีรษะเนี่ยก็อย่าลืมเอาไปคืนน้องให้ด้วยนะครับน้องเนี่ยจะได้ไปสู่สุคติสักทีก่อนจากไปในวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ถ้าคุณชอบเรื่องราวสยองขวัญเรื่องราวผีเรื่องราวลึกลับคุณก็ไม่ควรพลาดที่จะกดไลค์กด Subscribe และก็กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปหลอนถัดไปวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไม่รู้นะครับว่าเรื่องราวเรื่องนี้นั้นจะทำให้ใครหลายๆคนนั้นหลอนจนนอนไม่หลับหรือไม่ในค่ำคืนนี้ถ้าใครได้ยินเสียงอะไรบางอย่างดังอยู่นอกห้องหรืออยู่ในห้องในขณะที่กำลังดูคลิปนี้ให้รีบปิดคลิปแล้วนอนไปเลยนะครับอย่าตื่นขึ้นมาดูพระคุ้มครองครับราตรีสวัสดิ์สวัสดีครับ
Tilly, tilly, bom, can you hear him closing in? Hiding around the corner, staring right at you.